ผัดพริกแกงหมูหน่อไม้ นี่ครับที่เด็ดเลย น้ำปลาร้า ที่เด็ดน้ำปลาร้านี่รอสุก ลองทำรับประทานดูนะครับอร่อย หน่อไม้สด ผัดพริกแกง หมูน้ำปลาร้าหน่อไม้สด ลองทำรับประทานดูครับ นี่ครับ รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด แชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ เมนูต่อไปจะเป็นเมนูไหน รอรับชมครับสวัสดีครับ